โอ้ทิมไม่ได้ทิมไม่โดนเออตูดทิมไปดิ ตูด <laughs> ตูดทิมอะจึกนี่แน่ อะจึกนี่แน่โอ้โหไม่โดนอะจึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะอะจึกโอ้ยมันโดนยากจังเลยเอาดิ โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้องเอทเทมซี่นะครับผมกับเกม Ark Survival นะครับใน mod โปเกมอนนะครับผมนะฮะหลังจากที่เรานี่ได้ครับไอ้เจ้านิโดควีนเนี่ย <laughs> ออกมาเป็นกองทัพเลยนะครับผมนะก็ได้ไปแก้แค้นไอ้เจ้าเมกาคาแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พากลับบ้านมานะฮะเอาเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> นอกนั้นนี่ตายกลางทางนะครับผมนะฮะโอเควันนี้นะครับผมนะฮะเราจะ craft ไอ้เจ้าตัวมาใหม่นะครับผมนะฮะซึ่งมันมาพร้อมกับไอ้เจ้านิโดควีนนี่แหละนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันคือตัวไรนี่เปิดมาเลยนะครับผมนี่ผม craft ไว้แล้วแหละนะครับนี่มันชื่อว่าวิกลี่ทับ <laughs> นะครับไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะครับผมนะเดี๋ยวเราลากออกมาเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคเอาไว้ช่องที่หนึ่งนะครับผมนะฮะก็ ขึ้นแท่นเลยนี่นะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งปรึบว้าวออกมาแล้วนะครับผมนะฮะมันคือตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว <laughs> มันคือพูลินเหรอโอ้โห นะครับโคตรน่ารักเลยดีมีผมด้วยมีผมมันผมหรือมันอะไรวะนั่นน่ะตรงตรงหน้าผากมันน่ะเดี๋ยวผมมันมีแค่นี้เหรอเฮ้ยโอ้แต่มันก็ตัวใหญ่ดีนะนะครับผมนะฮะตัวเกือบเท่านิโดควีนเลยปะเนี่ยเดี๋ยวนะขอไปยืนข้างกันก่อนเฮ้ยฝนนี่มันจะตกอะไรนักหนาเนี่ยฮะนี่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 เดี๋ยวขอยืนข้างๆหน่อยนะนิโดควีนนะครับผมโอเคนี่เปรียบเทียบไซส์เฮ้ยมันตัวใหญ่กว่าเลยนะเนี่ยโอ้โห นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองลงก่อนดีกว่านะฮะโหนิโดควีนนิโดควีนนี่เองจะยืนเป็นแถวโอ้มันยืนเป็นแถวเลยเนี่ยนี่นี่เห็นไหม <laughs> โคตรมีระเบียบเลยนะครับผมนี่ไอ้นี่ก็อยากต่อแถวกับเขาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนะมันน่าจะชื่อพุคุรินเปล่า นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นร่างสองของพูรินเนาะนะฮะนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ามันดีกว่านะดูให้ชัดๆเลยนะครับแต่ฝนมันทำไมฝนมันตกเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปด้านบนนู้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาเจ้าพุคุรินเนี่ยออกเดินทางกันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนี่ผมขอใส่ชุดก่อนนะตอนนี้ยังโป๊ <laughs> โป๊เลยเนี่ยตอนนี้นะครับชุดพังหมดเลยนะฮะเฮ้ยหนวดเขาก็รุงรังนะฮะไม่ตัดไม่โกนสักที <laughs> โอเคพร้อมแล้วก็ขึ้นเลยแล้วกันนะครับผมมานี่นะครับผมออกเดินทางกันเฮ้ยเดี๋ยวทำไมขึ้นพุคุรินนะฝนมันตกหยุดตกเลย นี่ครับผมนี่ฝนหยุดตกเลยโอ้โหนะฮะเดี๋ยวเราลืมลืมบอกนะครับผมนะอัปเดตบ้านกันนิดนึงนะ นะครับผมนะฮะบ้านเรานี่ก็ได้อัปเกรดมาเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีระเบียงนะมีระเบียงเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็นะครับนี่ กำแพง <laughs> กำแพงนี่มันไม่ได้อยู่ใน mod โปเกมอนเนาะนะครับผมนะมันไม่มีใน mod โปเกมอนผมก็เลยต้องไป craft เอาเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันอยู่ในตัวเกม ARK นี่แหละกำแพงเหล็กนะครับผมแล้วก็มี นี่ครับประตูนะครับนี่คือประตูนะครับผมนี่เปิดได้เปิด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 โอ้ย มันติดไอ้เจ้าพูคุรินเนี่ยนี่นะครับผมเข้าได้ปะเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับผมนะฮะแล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรครับมีแค่เตียงนะฮะที่เหลือก็แค่เราจะมุงหลังคานะครับผมนะซึ่งยังไม่มีเวลาทำเลยนะฮะเดี๋ยวจะหาเวลาว่างมาทำให้มันเสร็จเลยนะครับผมโอเคไปกันต่อนะครับถ้าเดินมันเดิน <laughs> โอ้โหมันเดินเหมือนกระต่ายมากเลยนะครับผมแต่มันก็น่าจะมีรูปแบบต้นแบบมาจากกระต่ายหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกระต่ายเดินสองขาด้วยนะครับลองตีดิอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่มันเอาหัวขวิดเปล่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชนหินเลยนะครับมันเอาหัวเคกมานะครับผมเดี๋ยวถ้าชนมันน่ารักมากเลยครับคุณผู้ชมนี่นะครับผม มันเอาหูสะบัดเหรอ โอ้โยกเป็นชาวร็อกเลยนะ <laughs> โยกเป็นชาวร็อกเลยนะครับผมนี่ไปต่อนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ไม่เคยมาเลยอะ part ที่แล้วเราไปด้านหลังนะครับผมนะฮะตรงนี้เรามาด้านบนหน้าผานะครับผมซึ่งมันเป็นป่ามืดมาก นะครับผมโอ้โหนี่หมอกอะไรวะเนี่ยขออย่างเดียวนะครับผมนะฮะเราอย่าหลงทาง <laughs> โอ้โหมืดมากเลยนะครับผมนี่ผมรอวันสว่างอยู่นะเนี่ยเฮ้ยนี่มันเกาะอะไรเนี่ยทำไมมันมืดจังเลยอะนะครับมันไม่เหมาะสำหรับ pokemon น่ารักน่ารักอย่างเราเลยอะดูน่ากลัวมากเลยครับคุณผู้ชมนะครับผม ในนี้มันจะมีตัวอะไรบ้างไหมเนี่ย นะฮะน่าจะเป็นบึงนะ นี่มันบึงแน่ๆเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนโอ้โห แล้ว pokemon มันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยไม่มีไม่มี pokemon เหลือเลย นะครับแถวนี้ ทำไมมันเงียบจังอะ ฮัลโหลโลโลโล <laughs> มีใครอยู่ไหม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 เฮ้ยเหมือนจะมีครับผมนะฮะด้านล่างนี้ตัวอะไรวะนั่นน่ะเหมือนจะเห็นเป็น เงาใช่เปล่านะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆนะ นะครับเราจะจำทางกลับบ้านได้ปะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมตรงนี้เหมือนจะมีอะไร เฮ้ยโอ้โหหิ่งห้อยนะครับผมอ่านั่นมัน นั่นมันโกดปะนั่นน่ะ เฮ้ยโอ้โหด้านบนนี่ล่องลอยอยู่เลย นะครับผมแล้ว pokemon มันหายไปไหนหมดเนี่ย นะฮะเฮ้ยตัวอะไรกำลังบินอยู่น่าจะเป็นสเปียร์เปล่าเฮ้ยโกดโกดมาลงจอดแล้วครับผมนะฮะลองต่อยโกดสักตั้งดินี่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 เป็นไงโกดเรียบร้อยครับผมโกดตายไปเฮ้ยโคตรอ่อนเลยแกเนี่ยอ่าเจออีกตัวครับด้านหน้า โกด โกด เจอพูคุรินนี่แน่นี่แน่นี่แน่เจอพูคุรินหน่อยไหมนี่แน่นี่โอ้โหตบทีละร้อยสามนะครับผมนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่กระเด็นไปเลยเฮ้ย up level เลยนะครับผมนี่ up speed ด้วยนะฮะแล้วก็ damage ให้มันสินี่โอ้โห speed speed มาแล้วกระโดดด้วยอ้าวเดี๋ยวไปดูท่ากระโดดมันสิ อย่า อ้าว อ้าว อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักจริงครับตัวนี้นะนะครับผมนี่ผมโคตรชอบเลยตอนเด็กๆนะครับผมแต่ว่ามันไม่พัฒนาร่างสักทีนะนะครับผมโอเคนะครับเราจะขึ้นไปด้านบนนะนะครับไม่รู้ว่าจะจำทางกลับได้ปะเนี่ยนี่ฮะหลงทางนี่ชิบหายเลยนะต้องเดินทางกันอีกยาวเลยนะนะครับผมโอ๊ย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 โอเคนะครับมีพีจอสตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะโอ้โหมีมีท่อนไม้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เราเดินข้ามไปโอ้โหเป็นอุโมงค์ด้วยเฮ้ยนี่เข้าไปในโพรงไม้นะครับผมเข้าได้ปะเนี่ยตัวอ้วนเกินไปเปล่าเนี่ยแกเนี่ยบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะเฮ้ยมันจะไปยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดอะจุดเดี๋ยวไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นแน่เฮ้ยตรงนี้ดิอึ๊บโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ตกใจโอ้ยโอ้ยพี่จอร์ดนี่แน่เฮ้ยโอ้ยตกใจจริงโอ้โหจู่ๆมันก็โผล่มาเฮ้ยตกใจฮะขนลุกเลยเมื่อกี้ <laughs> นี่แน่เฮ้ยซ้ำเลยยาโอ้โหโอเคครับผมนะเข้ามาได้แล้วหวังว่าคงจะไม่มีอะไรที่จะเข้ามาในโพรงกระรอกได้นะครับผมโอเคนะข้ามมาฝั่งนี้แล้วพี่จอร์ดเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนแกทำซะตกใจเลยนะเฮ้ยมานี่เลยแกนะครับไม่เป็นไรครับผมเมื่อเราหลงทางนี่เราจะต้องมองหาโพรงกระรอกนะครับผมมาเลยมาเลยมาเลยทีเดียวร่วงไปดินะครับผมนะไปกันต่อเจอบัตเตอร์ฟรีหนึ่งตัวนะครับผมบัตเตอร์ฟรีมานี่แล้วไปไหนอะนี่แน่โอ้ <laughs> ทำไมมันตีแค่ห้าร้อยแล้วมันแรงจังวะ pokemon แถวนี้ยังเลเวลน้อยอยู่นะครับผมยังไม่ได้ปรับค่า stat อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเลยนะครับผมเฮ้ย pokemon มันน้อยมากเลยครับผู้ชมนะฮะแถวนี้ไม่ค่อยมี pokemon เลยนะครับโอเคเราจะขึ้นไปบนภูเขานะนะฮะบนบนภูเขาปล่องภูเขาไฟนะครับผมน่าจะมี pokemon ดีๆนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฝั่งนู้นโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับน่าจะเป็นกองทัพสเปียร์ป่ะนะนะฮะเดี๋ยวข้ามฝั่งก่อนโอ้ยว่ายน้ำ <laughs> ตัวเตี้ยมนะครับผมเพราะว่ามันตัวอ้วนเกินไปนะว่ายน้ำไม่ถนัดเลยเฮ้ยใครมาแถวนี้มานี่เลยเจ้าสเปียร์รำคาญเสียงแกมาหลาย part แล้วเฮ้ยมาเลยนี่แน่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 เฮ้ยพวกมันมาพวกมันมาพวกมันมานี่แน่เรียบร้อยครับผมนะกระเด็นไปเฮ้ยตัวนี้นั่นเป็นโอ้โหสีโคตรสวยเลยฮะผม shiny ปะเนี่ยนั่นเป็น shiny สเปียร์เปล่าไอ้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาจอดดิลงจอดดิลงจอดลงจอดลงจอดได้บ่นะครับผมโอเคเราจะจับนะโอเคครับผมนะฮะเราจับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ shiny Spear นะครับผมเนี่ยหรือ shiny Beedrill นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองขี่เลยมาขึ้นดิขึ้นดิลูกเฮ้ยโอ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 ้ยขึ้นขึ้นลูกขึ้นเออโอเคนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าตัวมันจะสิงเข้าไปในร่างเลยนะครับผมนี่ดูท่าตีก็น่าจะเหมือนเดิมเปล่านี่เอาตูดทิ่ม <laughs> เอาตูดทิ่มนี่เอานิ้วแทงนะครับผมโอเค นะฮะลองบัตเตอร์ฟรีดิบัตเตอร์ฟรีมานี่เลยนายอ่ะเฮ้ยลอง นี่แน่นี่แน่นี่แน่บัตเตอร์ฟรีเสียงกูน่ารักมากเลยนะบัตเตอร์ฟรีนี่แน่นี่แน่เฮ้ยตูดทิมเข้าไปดิ <laughs> กด C นี่มีอะไรเกิดขึ้นกด C ไม่มีอะไรนะมีแต่คลิกขวาคือเอาตูดทิมนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตูดทิมโอ้ทิมไม่ได้ทิมไม่โดนเออตูดทิมไปดิตูด <laughs> ตูดทิมอะจึกนี่แน่ อะจึกนี่แน่โอ้โหไม่โดนอะจึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะอะจึกโอ้ยมันโดนยากจังเลยเอานิ้วจิ้มก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เอามือจิ้มโอ้โหหมุนมึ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 นหัวแล้วเนี่ยเฮ้ยโอเค up damage up damage ไม่ได้หรือว่ามันยังไม่ up นี่แน่นี่แน่ร่วงเลยนะฮะโอเค up damage ได้แล้วโอเคมัน up วิ่งไม่ได้ครับผม up ได้เฉพาะ damage นะฮะโอเคแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันต้องบินช้าอยู่เรื่อยๆดินะฮะโอเคเรากลับพุคุรินดีกว่านะฮะอ่า ขึ้นเลยพุคุริน ข้ามฟากด้านตรงข้ามนี่น่าจะมีอะไรเนี่ยน่าจะเป็นสเปียร์เหมือนกันนะน่าจะเป็นร่าง shiny นะครับ โอเคยังไงเราก็ต้องข้ามไปฝั่งนั้นนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะไปยังภูเขาไฟ ด้านหน้านี่ฮะโอเคตามมานะครับผมเลยเราเจอเพื่อนเราแล้วนี่ไงเพื่อนนายเนี่ยนะเราจะสั่งให้นายจัดการมันเลยนะครับผมสั่งได้ปะสั่งได้ปะเวลสี่นะลุยโอเคครับผมนะฮะตอนนี้เป็นศึกชิงระหว่าง shiny สเปียร์นะครับผมนะฮะสองเนี่ยไหนนั่นไงมันหมุนมันหมุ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 นอีกแกหมุน <laughs> ไอ้เกียดไอ้เจ้าพวกโปเกมอนที่มันบินได้ดิเวลามันสู้กันมันชอบหมุนแล้วก็บินขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยนะนั่นไงมันเริ่มหายไปแล้วเริ่มหายไปแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้ว <laughs> เริ่มมองโอ้ร่วงแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โห เงี้ยอ้าวเดี๋ยว ทำไมมันลอยตรงนั้นนะเฮ้ย <laughs> มันลอยติดอย่างนั้นเลยนะเฮ้ยโอเคไปกันต่อครับผมนะฮะสเปียร์นะครับเดินทางมายังภูเขาต่อนะฮะนะครับตัวนี้เจอ เจอโอ้ยรู้สึกรำคาญเสียงแกมากเลยนะเฮ้ยอ่าเรามาถึงโคนเขาแล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่าเราไม่เจอโปเกมอนสักตัวเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะเจอแต่นี่ไงปูเทลล่า ยังบินอยู่เนี่ยเฮ้ย นะครับผมนี่มันเจอน้อยมากเลยปกติโปเกมอนริมเขานี่มันต้องเยอะดินะฮะแล้วก็พีจอร์ดนะครับผมนี่จัดการพีจอร์ดเลยโอ้ตีดอกละพันเลย <laughs> โอ้ยของเต็มนะฮะเดี๋ยว drop แป๊บหนึ่ง อ่า เฮ้ยของมันเต็มบ่อยมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเราเจอ ลิซาดอนแล้วนะครับผมนะฮะอูเทล่าเราก็ยังไม่มีเลย นะเราจะจับดีไหมไม่จับดีกว่านะไปคราฟเอา <laughs> ตีตายเลยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเฮ้ยนะครับผมเราเจอเมกาลิซาดอนแล้วนะครับผมโอเคเราจะสั่งบีดิวของเรานะฮะจัดการเจ้าเมกาลิซาดอนนะครับไปไหนแล้วมันจะลงจอดปะนะเฮ้ย ลงจอดท่าอากาศยานนี้ดิ เมกาลิซาดอนโอเคครับเดี๋ยวเราต้องรอมันลงก่อนไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นหรือเราจะขึ้นบีดิวขึ้นไปแล้วก็ไปสู้กับมันดีนะครับผมโอ้ยอดเขานี่เราจะขึ้นไปได้ปะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงตกตกอุ้ยนี่ครับผมโอ้โคตรชันเลย มันจะชันไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตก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 โอ้ยตก <laughs> ตกแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยเอ้าโอ้โหใจเย็นใจเย็นนะครับเราต้องลงข้างล่างก่อนไม่ไหวไม่ไหวนะฮะโอเคโอ้โหเจอสองตัวเลยนะครับเมกาลิซาดอนของเรานี่ ไอตัวพวกนี้นี่ไม่สามารถ craft ได้นะครับน้องๆนะฮะเราต้องจับเอาอย่างเดียวนะ นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ลงครับผมมันกำลังจะลงจอดเราต้องจับมันอ่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะพามันกลับบ้านด้วยวันนี้เราได้เพื่อนมาสองคนแล้วอ่าเราเจออีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นลิซาดอนร่างธรรมดานะเออไม่จับดีกว่าครับไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะคราฟได้ เฮ้ย โอ้โหพี่จอร์ดอีกแล้วเองนี่อยู่ทุกที่เลย <laughs> เองนี่อยู่ทุกที่เลยนะเฮ้ยนะครับผมเราลงไปริมน้ำดีกว่านะครับรู้สึกว่าวันนี้มันไม่มี pokemon เลยมันหายไปไหนหมดเอ่ย นะครับผมหรือว่ามันจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับนะฮะเราลองมาริมริมน้ำดูซิโอ้โหมีบีดิวโอ้โหทำไมมันมีแต่บีดิวเนี่ยแล้วก็บัตเตอร์ไฟ นะครับผมบัตเตอร์ฟรีบัตเตอร์ไฟบ้าเลย <laughs> บัตเตอร์ไฟมันคนละเกมเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่ามันจะมีแค่เนี่ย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 มีแค่บีดิวเนี่ยนะครับเฮ้ยโอเคไปกันต่อนะครับผมหวังว่า pokemon ตัวอื่นมันจะเกิดบ้างนะเฮ้ยนี่ไงนะครับผมนะฮะโอ้ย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 เดี๋ยวตกใจตกใจลิซาดอนนะครับผมนะฮะโอ้เราเจอแล้วนะครับเจอพี่ก้ามโอ้โหโล่งอกไปทีโอ้โหเวลร้อยเลยเหรอเฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหตกใจ นะครับผมตกใจลิซาดอนนะฮะโอ้โหผมนึกว่า pokemon มันจะสูญพันธุ์หมดแล้วนะครับยังเรายังเจอพี่ก้ามอยู่นะครับแสดงว่าพื้นที่นี้นะฮะในเขตนี้มันมีไอ้พวกนี้เกิดอย่างเดียวนะครับผมนะฮะซึ่งมีแค่สามตัวนี่ไงนี่ไง นะฮะนี่ไงหมาป่าเริ่มเกิดแล้วครับผมเฮ้ยไอ้จิ้งจอกคิดถึงแกจังเลยนึกว่าพวกแกจะไม่เกิดซะแล้วนะฮะนี่แน่นี่แน่ตบไปหนึ่งทีเพื่อความคิดถึงนะนี่แน่นี่ <laughs> ตายไปเฮ้ยนะครับผมโอเค นะครับอ่ะโอเคครับผมนะฮะสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับเจ้าพูคุรินนะครับที่เหลือก็ผมควรจะหาทางกลับบ้าน <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านผมกลับทางไหนแล้วนะครับผมเนี่ยน่าจะทางนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะนะครับผมนะมาไกลแล้วหลงทางแล้วนะครับผมนะโอเคสำหรับไอ้เจ้าพูคุรินนี้ก็ถือว่าผมชอบมากนะครับผมสมัยเด็กนะฮะผมนะอยากให้เจ้าพูรินมันพัฒนาร่างแต่มันพัฒนาร่างยากมากเลยเจ้าพูรินเนี่ยนะครับผมนะยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไอ้มัน มาป่วนอะไรแถวนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า